โอเคแล้วผมคุณบูมวันนี้เรามาเจอกับ คันไหนครับเรามาโฆษณาแบรนด์อะไรครับเนี่ย ดูจากกล่องก็คงจะรู้แล้วว่าเป็น Craftec นั่นเองนะครับผมคันนี้ที่เราจอดอยู่เป็นตัวเขาเรียกว่า ซี พี ห้า ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเป็น ไอ ห้า เอ็ม หกสิบ
ครับพี่
เกียร์มาแล้วหกร้อยแรงม้าบอกเลยว่าคันนี้นี่ปีศาจชัดๆแซง
หกร้อยแรงม้าครับผม
M Power แน่นอน แต่ที่เราจะให้โฟกัสไม่ใช่ที่คันนี้นะครับผมก็คือแผงคาร์บอนที่เราวางอยู่ที่ข้างหน้านั่นเองนะเขาเรียกว่าเป็นงานอะไรครับคุณครับ
ครับ เป็นงาน Prepreg ครับคุณผู้ชมครับผมเป็นงาน Prepreg เจ้าแรกในประเทศไทย แล้วก็เป็นงานที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับผมในงาน Reference สำหรับแทบจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งสำหรับ G หกสิบ เลย
ใช่ครับ
เป๊ะเนียนกริบทุกมุม
แบรนด์ Craftec เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเน้นเรื่องเขาเรียกว่าคุณภาพ
ใช่ครับ
ในการวิธีการผลิต Prepreg ของเขาเนี่ยก็คือเทียบเท่ากับของแท้สุดเลยนั่นเอง แล้วก็ fitment ต่างๆเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งเป๊ะแบบว่า
ใช่ครับ
ก็เน้นคุณภาพอะเนาะคำว่าเน้นคุณภาพก็ต้องเป๊ะอะนะ
แข็งแรงกว่าเบากว่าด้วยนะฮะ อันนี้แอบแอบแซมให้นิดนึงอ่าก็อย่างที่เห็นด้านหน้าครับมีชิ้นไหนบ้างพี่ชัย
ก็จะมีลิ้นหน้านะครับ ด้านหน้าที่เป็นตัวสี่ชิ้นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีกระจกข้างคาร์บอนนะครับ
ครับผม
สเกิร์ตข้าง แล้วก็ดิบหลังนะครับแต่ดิบหลังก็จะมีแยกชิ้นหลายชิ้นนะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าชิ้น แล้วก็มีสปอยเลอร์อีกชิ้นหนึ่งก็ครบรอบคันพอดีครับ
ครับ เหมือนเดะ
แล้วก็นอกจาก Craftec ที่มีคาร์บอนสวยๆแบบนี้แล้วนะครับงานคุณภาพแบบนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าล้อ
ล้อของ Craftec ด้วยครับผม
อ่าก็ครับ
เป็นล้อที่ใช้วิธีการทำยังไงพี่
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นล้อฟอส
หมื่นตัน
หมื่นตัน หรือแปดพันตัน
หมื่นตัน
หมื่นตันเลย
ใช่ครับ
ก็คือแบบว่าเบาและแข็งแรงมากๆ
ถูกต้องครับผม ก็สามารถสั่ง custom ตามดีไซน์ที่อยากได้ได้นะครับผม แล้วก็คุณภาพไม่ต้องห่วง ถึกทนแน่นอน
ว่า เขาเน้นคุณภาพอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คิว ซี เขาดี
ใช่ครับ ก็อย่างที่เห็นสำหรับ G หกสิบ นะครับผมเรามีพร้อมเสิร์ฟนะคุณผู้ชมใครสนใจนะครับผมงานของทาง Craftec นะครับผมก็ ทักเรามาได้เลยครับผมที่ ไลน์ ไอ เอส ไอ นะครับผม Autobahn นะครับผมแล้วก็ขอขอฝากอะไรไหมพี่มีอะไรเพิ่มกับกับงาน Craftec ไหมพี่
ก็เราเน้นงานคุณภาพเรื่อยๆเรามีเขาเรียกว่ามีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายเนาะแต่อันนี้ใครที่เน้นแบบว่าอยากได้เป็นคุณภาพดีๆแล้วก็ราคาไม่ได้แพงเวอร์แบบ สามสี่แสนอะไรเงี้ยเรา
ของศูนย์สั่งจริงๆก็เกือบห้าแสนคุณผู้ชม
อ่าใช่อันนี้ก็คือประหยัดไปกว่าประมาณสามสี่เท่าแล้วก็ได้คุณภาพเท่ากัน
อ่าครึ่งล้าน ตามที่เท่าได้ เผื่อเถื่อเผื่อไว้ด้วยคืออาจจะดีกว่าด้วย
เลือก ก็ครับ
ครับผม โอเคก็ใครสนใจนะครับผมของ Craftec นะครับผม G หกสิบ นะ for G หกสิบ นะครับผมก็ทักไปเลยครับ at sign ครับย้ำอีกครั้ง at sign Autobahn นะครับผม
ไม่ได้มีแค่ G หกศูนย์นะครับมี G ยี่สิบด้วยครับซีรีส์สามก็มีครับคอร์สก็มีนะครับผมตอนนี้
ตอนตอน จริงของ Craftec เราทำได้หมดสั่งได้หมดลองถามกันมาดูนะครับผมว่า ตอนเนี้ยเราอยู่กับนี่ไง
อ่านี่ก่อน
นะครับผม G หกสิบ นะคุณผู้ชมก็ทักมาได้เลยนะผม at sign Autobahn นะครับผมแล้วก็ขอฝากช่องนะครับ
ครับก็มีทั้ง Facebook Instagram YouTube Channel เหมือนเดิมนะครับ Autobahn Thailand นะครับหรือไลน์แอดอยากจะถามสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ก็แอด Autobahn เหมือนเดิมนะครับผม โอเคฝากแค่นี้ไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ